สวัสดีค่ะ ขอบคุณทีมงานจากจังหวัดสิงห์บุรี ที่แนะนำลูกค้าดีๆ มาให้กับทางเรา มาเร็วไปเร็วพร้อมส่งมอบแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 26 เดือนกรกฎาคม พศ 2566 เวลา 13นาฬิกา31นาทีโดยประมาณนะคะ ขอขอบคุณลูกค้าคุณเอ บริษัท PKR Interservice จำกัด จากลาดพร้าวกรุงเทพ ก็ได้เข้ามารับรถหัวลาก ISUZU GXZ 360 ปี 61 พร้อมกับหางพื้นเรียบ3เพลา Panus ปี 61 ความยาว 12เมตร50 ที่ออฟฟิศสำนักงานจังหวัดนครปฐมของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางบริษัทต้องขอขอบคุณลูกค้ามาก ๆ ที่มอบความไว้วางใจให้เราดูแล ขอให้ลูกค้าเดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะคะ ทางเราพร้อมสนับสนุนลูกค้ารถคันแรกและเถ้าแก่น้อยทุกท่าน ออกรถง่ายๆกับเรา ยินดีรับทุกข้อเสนอทุกเงื่อนไข งบดาวน์จำกัดติดขัดเงินดาวน์เชิญปรึกษาเรา เพียงคุณแวะเข้ามาชม เราแอบนิยมคุณอยู่ในใจ แวะชมสภาพรถจากที่อื่น เทียบราคาและแวะมาหาเรานะคะ เรารับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถบรรทุก 6 ล้อ 10 ล้อ เครื่องจักรกลหนักทุกประเภท และรถยนต์รถเก๋งรถกระบะโฉนดที่ดิน รวมถึงทรัพย์สินอื่นๆ ก็สามารถนำมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินทุน หรือเป็นเงินดาวน์กับเราได้นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจเป็นเจ้าของรถสวยหางสวย หรือเถ้าแก่น้อยรถคันแรก สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 0821828259 ติดต่อได้ทุกวันทุกเวลา ไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ คิดถึงรถสวยหางสวยสภาพดีพร้อมใช้งานคิดถึงเรา รถหัวลากเทรลเลอร์นครปฐมสุพรรณบุรีและชลบุรีนะคะ ขอบคุณค่ะ